ใครอยากมีคอนโดใจกลางลาดพร้าวกด save ด่วน และที่นี่คือ GROOVESCAPE ลาดพร้าวสุทธิสารนะครับ ดียังไงไปดูกันอย่างแรกเนี่ยเห็นรถไฟฟ้านั่นปะคืออยู่ใกล้สถานีภาวนา และแค่ 5 นาทีถึง MRT สุทธิสารเลย ส่วนตัวห้องเดี๋ยวพาไปดู 2 type แบบแรกนะครับ one bedroom plus เนี่ยดูวิธีแบ่งห้องครัวก็ดีอย่างเฉียบอะคือมันเป็นการจัดห้อง 32 ตารางเมตรที่ออกมาดูใหญ่และน่าอยู่มากๆเลย และมีกระจกกั้นโซนทำงานกับโซน living ให้ด้วย และโซนต่อไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับที่แยกห้องออกมาต่างหากแบบนี้เลยแถมมี walk in closet ด้วยโอ้โหคือเราสามารถอาบน้ำแต่งตัวจบในห้องนี้ได้อะห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้แถมเดินทะลุได้ 2 ประตูเลย ไปเราไปดู type ที่ 2 กันห้อง one bedroom ห้องนี้ 24 ตารางเมตรนะครับ เข้ามาก็จะเจอกระจกบานใหญ่ที่กั้นโซนครัวกับโซน living ไว้ให้ และห้องนอนเนี่ยขนาดใหญ่วางโซฟานั่งเล่นชิลๆได้เลยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูของดีในห้องนี้เขามี walk in closet มาให้ด้วยนะครับ และเหมือนเดิมเลยสามารถเดินตรงเข้าไปห้องน้ำแล้วทะลุหากันด้านหน้าได้ด้วย และที่สำคัญคือมีdigital door lock ให้แล้วนะฮะ คือเป็นคอนโดที่แต่งครบพร้อมอยู่เลย ส่วนกลางก็จัดเต็มถึง 8 ชั้นเริ่ม 1.89 ล้านบาทเท่านั้นรีบเลย